ก็สวัสดีครับต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้พามายิงปลานะครับผมแต่ว่าฝนตกฮะก็เลยมาพักทานข้าวนะครับผมอย่างที่เห็นนี่อาหารนะครับผม วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาแจ้งนะครับสำหรับนานานะครับผมที่เรียกร้องกันเข้ามาอยากได้เสื้อทีมนะครับผมของต้อมฟิชออนนะครับผมสำหรับนานาที่อยากจะมาเป็นทีมเดียวกับเรา หรืออยากจะสนับสนุนช่องของเรานะครับผมเสื้อทีมของเราออกแล้วนะครับผมนี่รูปแบบก็เป็นตามนี้นะครับผม ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมมีโลโก้ต้อมฟิชออนและก็รูปปลาชะโดด้านหน้านะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับนานาที่สนใจนะครับผมก็สั่งจองเข้ามาได้ที่เพจต้อมฟิชออนนะครับผมหรือทักข้อความมาที่ เฟซบุ๊ค ต้อมฟิชออน หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สอง หก เก้า สาม ห้า นะครับผมอาจทักไลน์มาได้ผมนะครับผม ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทไม่รวมส่งนะครับผมจ่ายตังก่อนนะครับผมเพราะว่าล็อตนี้เราทำเป็นครั้งแรกนะครับผมเราจะทำเฉพาะตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะครับผมไม่มีทำเผื่อแน่นอนครับผม ก็ซาวเสียงของอ่าน้าๆหลายคนบอกว่าอยากให้ทำเสื้อก็จัดให้แล้วนะแล้วนะครับผมมาเป็นทีมเดียวกันกับต้อมฟิชออนขอบคุณมากครับ ครับอ่ะทานข้าวด้วยกันครับผมฝากไว้ด้วยนะครับนะนะ อ่าทานข้าวเที่ยง ยำทะเล